มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันนี้ณโรงเรียนวัดบางสงบตำบลบางนาอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายไพรัตน์ เพชรยวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นางทองอยู่อินเอี่ยมซึ่งบ้านที่อยู่อาศัยประสบอัคคีภัยเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2565 ได้รับความเสียหายทั้งหลังมีผู้ได้รับความเดือดร้อนจำนวน2 คนการได้รับสิ่งของพระราชทานยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระบรมราชูปถัมภกแห่งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้น โดยมีนายอำเภอมหาราชผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สมาชิกเหล่ากาชาดผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี